ค่ะขออนุญาตพูดเรื่องนี้ซึ่งครูแทบจะไม่ได้พูดเลย แคปซูลเป็นอะไรที่ครูบอกคุณได้เลยว่าโคตรสวรรค์ โคตรสวรรค์ของคนเลยเมื่อไหร่ที่คุณนะคะรู้สึกว่าตัวเองอะค่ะ เฮ้ยครูคะกินแล้วทำไมหนูอ้วนฟังดีๆนะทุกคนใครก็ตามแต่ที่กินแล้วรู้สึกว่าตัวเองอ้วนฟังนะคะในนี้ค่ะมันมีบุกนะคะในนี้มันมีสมุนไพรที่ขยายตัวได้ นะคะ มันมีสมุนไพรฤทธิ์ร้อนมันมีสมุนไพรที่ขยายตัวได้เมื่อสมุนไพรเหล่านี้ค่ะมันไปทำปฏิกิริยากับไขมันเลวหรือไขมันส่วนเกินในร่างกายมันจะไปทำให้ไขมันของคุณน่ะฟู ฟังนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยรู้เรื่องเลย หรือว่าไม่เคยมีข้อมูลอะไรเลย คุณจะพลาดหนักมากถ้าคุณไม่รู้ความจริง สมุนไพรที่ครูเลือกมาจะมีฤทธิ์เย็นปนอยู่ เพราะมันจะไปดับร้อนแต่ครูไม่บอกว่าอะไรกับอะไรเพราะมันคือสูตร ฤทธิ์ร้อนกับสมุนไพรที่มันฟูตัวขึ้นนะคะมันจะไปจับกับไขมันเลวฟังนะคะมันจะทำให้ไขมันเลวของคุณฟูตัว เพราะว่าตัวสมุนไพรมันฟูมันไปจับไขมันได้มันก็ไปช่วยให้กันฟู หลังจากนั้นคุณต้องกินให้ถึงโดสบางคนนะคะน้ำหนักน้อยกินแค่สองพอบางคนกินสี่บางคนกินหก พอหลังจากที่มันฟูได้ที่ฟังดีๆนะคะ คุณจะไม่ได้กินอาหารได้มากกว่าเดิมนะคะสังเกตดูกินอาหารน้อยกว่าเดิมแต่ทำไมน้ำหนักขึ้นบางคนกินอาหารเท่าเดิมทุกอย่างเลยแต่น้ำหนักขึ้น เพราะว่ามันไปจับไขมันให้ฟูหลังจากที่คุณต้องกินให้ครบโดสอะค่ะเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นไม่เกินหนึ่งเดือนสิ่งต่างๆเหล่านี้จะถูกพรวดออกเกือบหมดเลย นั่นหมายความว่าในหนึ่งเดือนแรกถ้ามันจะน้ำหนักขึ้นถ้ามันจะมีความรู้สึกร้อนถ้ามันจะเหงื่อแตกถ้ามันจะมีไข้หรืออะไรก็ตามแต่เป็นเรื่องปกติมากค่ะ เพราะ ลูกสำรองนะคะหรือว่าบุกอะไรพวกนี้ค่ะเวลามันฟูหรือมันอืดหรือมันขยายตัว มันก็จะไปขยายโดนกับพวกตัวไขมันเลวนะในร่างกายแล้วมันก็จะพยายามผลักออกเมื่อถึงเวลา นี่คือการทำงานของสมุนไพรซึ่ง ครูอยากจะบอกนะคะว่า ในนี้ค่ะ ราชาเลยที่ครูเลือกใส่เข้าไป คือบุกกับลูกสำรอง สองอันนี้คือราชา แห่งการ จับตัวไขมันออก มีคนเคยเป็นหมอ เคยออกมาพูดให้ฟังเนาะ ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วครูขออนุญาตไม่พูดชื่อแต่ทุกคนจะรู้ดี เขาเห็นผลกับตัวเองเลยนะคะเขาถึงออกมาบอกแล้วดังมากตอนนั้นแคปซูลเป็นแสนกล่องขายหมด ถามพี่รุ่งพี่ป่านนะแคปซูลแสนกล่องขายหมดภายในพริบตาทุกคนเชื่อหมอไง หมอเป็นหมอแท้ๆเลยนะ <coughs> กินแคปซูลแล้วดีแล้วปรากฏว่าขับไขมันขับของเสีย นะคะ แล้วเขาก็เอาหมอบอกว่ามันปึงปังมันตึงตังมันแบบว่าเออแบบใครที่แบบว่ากำลังเขาเรียกอะไรนะเบื่อเมียเบื่อผัวเบื่อบนเตียงอะไรแบบเนี้ยมันจะปึงปังขึ้นมาทันทีเลยมันก็จะเหมือนแบบอารมณ์ดีแล้วแบบอะไรประมาณนี้อ่ะตอนนั้นพอหมอบอกโอ๊ยขายดีนะคะทีนี้ด้วยความที่เขาเป็นหมอเนาะเขาออกมาพูดมากไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ต้องไปเรียนต่อเพื่อที่จะต่อหมออีกนะคะเพื่อที่จะเลื่อนขึ้นเป็นระดับผู้บริหารของโรงพยาบาล